อันนี้จากคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวป้าแก้วมาอ่านให้ฟัง คือท่านนี้นะคะ FC ท่านนี้บอกว่าเวลาแต่งงานกับฝรั่งแล้วทำไมต้องบังคับให้เขาเลี้ยงดูลูกติดของเราด้วย มันไม่ยุติธรรมสำหรับฝรั่งเลย อีกอย่างหนึ่งการส่งเสียครอบครัวพ่อแม่ทางเมืองไทยก็เช่นกัน ทำไมเราต้องแบกภาระอยู่คนเดียว แล้วทำไมจะต้องจ้างพี่น้องมาเลี้ยงดูพ่อแม่ด้วย พวกเขาก็เป็นลูกเหมือนกัน มันก็ต้องหารค่าใช้จ่ายกันสิ มันขึ้นอยู่กับตัวเราที่จะยอมพี่ยอมน้องหรือเปล่า ยอมพ่อแม่ตลอดเวลาไหม ยอมทุกอย่างไหม ต้องมีความคิดและตัดสินใจตัวเองได้สิ่งไหน ควรหรือไม่ควรนะคะ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์หนึ่ง อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ขอถามหนึ่งคำถามนะคะ เงินที่ส่งให้ทางบ้านเนี่ย หมายถึงคนทางบ้านของเธอเจ็บป่วยเหรอคะ หรือทำไมต้องส่ง ฝรั่งส่วนใหญ่มีปัญหากับเมียไทยเพราะเหตุผลนี้ คำว่าส่งเงินให้ทางบ้านได้ยินบ่อยมากนะคะ อันนี้ป้าแก้วก็ขออธิบายโดยทั่วๆไปนะคะ ในพื้นฐานของเราคนไทยนะคะ แต่งงาน เมื่อเราแต่งงาน ไม่ว่าจะแต่งงานกับคนชาติไหนก็ตาม ถ้าสมมุติว่านะคะ ว่าเรามีรายได้ หรือว่ามีกำลังพอที่จะส่งช่วยเหลือพ่อแม่ เราก็ทำนะคะ ไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยหรืออยู่ที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะแต่งงานกับคนไทยหรือแต่งงานกับฝรั่งก็ตาม มันเป็น เขาเรียกอะไรล่ะ มันเป็นจิตสำนึกพื้นฐานของลูกนะคะ ที่จะต้องมีให้กับพ่อกับแม่ แต่บางครั้งนะคะ ครอบครัวที่เมืองไทยเนี่ย พอลูกสาวบ้านไหนแต่งงานได้สามีต่างชาตินะคะ ภาระหน้าที่ทุกอย่างนะคะ เขาก็จะผลักมาให้ทางเมียฝรั่งนะคะ แล้วเมียฝรั่งก็มันน้ำท่วมปากไงคะ ไอ้คำว่ากตัญญู คำว่าอย่าเห็นแก่ตัว คำว่านู่นนี่นั่นนะคะ มันค้ำคอค้ำบ่าอยู่ มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องส่งนะคะ ส่งไปเรื่อยๆ บางครั้งไม่ส่งก็จะโดนพ่อแม่นี่แหละตัวดีนะคะ ใครได้พ่อแม่ที่ชอบพูดกระแนะกระแหนให้ลูกนะคะ ที่ชอบบั่นทอนจิตใจลูกเนี่ย ยังมีอยู่นะคะ มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องส่งนะคะ ไอ้คำว่าเศษเงิน ส่งเศษเงินมาให้ ทำไมไม่ช่วยเหลือเขา ทำไมไม่ดูแลพ่อแม่ ไอ้คำเหล่านี้มันจะเข้ามานะคะ ไม่รู้ทำไมนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะกล้า ตอบโต้ เราจะกล้าที่จะปฏิเสธเป็นไหมนะคะ ไม่ใช่ว่าขอเท่าไหร่กูก็จะให้เท่านั้น พอไม่ให้ก็จะมารู้สึกผิด แล้วมาว่าต่อว่าตัวเอง มานู่นนี่นั่นให้ตัวเองนะคะ มาด้อยค่าตัวเอง ว่าตัวเองทำไม่ได้เหมือนคนอื่น ทำให้ตัวเองรู้สึกผิดว่าเป็นลูกกตัญญู เฮ้ย ทำไมฉันช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องหรือลูกๆของฉันไม่ได้ อะไรแบบนี้นะคะ มันอยู่ที่ตัวเรานะคะ เราต้องเข้มแข็ง ต้องปฏิเสธให้เป็น ต้องบอก ต้องชี้แจงว่าเราช่วยได้แค่ไหนนะคะ ส่งให้ได้ทุกเดือนไหม หรือไม่ หรือว่าถ้าส่งให้ ถ้าลำพังพ่อแม่ก็คงใช้ไม่เยอะหรอกนะคะ เพราะว่าท่านอายุเยอะแล้ว ก็ส่งให้แค่ท่านนะคะ แค่นั้น เดือนละ 4-5 พัน ถ้าตามกำลังเรานะคะ ถ้าเรามีเท่านั้นนะคะ ถ้ามีเยอะก็ส่งให้เยอะได้นะคะ แต่ถ้าจะมาขอร่ำลี้ร่ำไร ขอทุกอาทิตย์ ขอทุก 2 วัน เดี๋ยวนู่นนี่นั่นเจ็บป่วย จักรยานรถนู่นนี่นั่น เลี้ยงควายต้องไปใส่ปุ๋ย ต้องนู่นนี่นั่น คือต้องดูความจำเป็นจริงๆ ถึงส่งให้นะคะ ไม่ใช่ตะบี้ตะบันส่งให้นะคะ หญ้าข้างบ้านเหี่ยว ดอกไม้เหี่ยว ต้นไม้เหี่ยว ต้องซื้อปุ๋ย ไม่ต้องนะคะ หรือว่าหมาโดนอีด่างข้างบ้านกัด ต้องพามันไปหาหมอ อันนี้ก็ไม่ต้องนะคะ ไม่ต้อง อันนี้ป้าแก้วยกตัวอย่างนะคะ คือเราต้องดูความจำเป็น จำเป็นจริงๆนะคะ ไม่ใช่ตะบี้ตะบันจำเป็นไปหมด เราต้องปฏิเสธนะ อีกกรณีหนึ่งก็คือ ทำไมต้องบังคับให้ฝรั่งรักและรับผิดชอบลูกติดของเราด้วย ทั้งที่พ่อมันไม่ได้มารับผิดชอบอะไรเลย อันนี้ป้าแก้วขอแยกเป็นสองกรณีนะคะ คือกรณีแรก ป้าแก้วคิดว่าไม่มีใครมาบังคับให้ฝรั่งเขาต้องมารักลูกเรา หรือต้องมารับผิดชอบลูกเรานะคะ แต่นะคะ ในเมื่อเราจะมีผัวทั้งคนนะคะ เขาจะต้องรู้สิว่าฉันมีลูกติดมานะ นะคะ มีลูกติดและเขาพึ่งพาอาศัยฉันอยู่คนเดียวนะคะ คุณคิดดูแล้วกัน Love me love my dog นะคะ รักแม่เขาแต่ไม่เอาลูกเขา แบบเนี้ยมันใช่เหรอนะคะ คือมึงรักกูอะมึงต้องรักลูกกูด้วย คือไม่จำเป็นต้องยกยอปอปั้นลูกกู หรือว่าเทิดทูนเป็นเทวดานางฟ้า ไม่จำเป็น ขอแค่ไม่เกลียดลูกฉันก็พอ ไม่รังเกียจลูกฉันก็เป็นใช้ได้นะคะ ไอ้เรื่องความรับผิดชอบหรืออะไรมันเป็นหน้าที่พื้นฐานของผัวที่จะต้องปฏิบัติต่อเมียแล้วก็ลูกๆของเขาอยู่แล้วนะคะ อันนี้ฝรั่งเขา เขาเต็มใจอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขารู้ว่าเรามีลูกติดนะคะ โดยเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปบังคับเขา ให้มารักลูกเรา ให้มารับผิดชอบลูกเรา อีกกรณีหนึ่งก็คือนะคะ คือลูกโตแล้วนะคะ โตแล้วมีครอบครัวแต่งงแต่งงานแล้ว แต่ฝรั่งยังต้องมาส่งเสียเลี้ยงดูเขาอยู่ แบบเนี้ยมันก็ไม่ใช่ที่นะคะ คือด้วยพื้นฐานของฝรั่ง พอเขาเริ่มโตเขามีงานทำ เขาก็จะแยกตัวออกไปเลย เขาไม่มาเป็นภาระของพ่อแม่นะคะ ส่วนใหญ่นะคะ <laughs> ไม่ใช่ทั้งหมดนะ ส่วนใหญ่นะคะ แต่คนไทยนะคะ เลี้ยงลูกเลี้ยงแบบพ่อแม่รังแกฉัน คือเอาเงินเลี้ยงนะคะ พอมีเงินปุ๊บก็เอาเงินเลี้ยงลูก คือไม่รู้จักสอนให้ลูกรู้จักความลำบาก ป้าแก้วก็คนหนึ่งแหละที่ไม่เคยสอนให้ลูกรู้จักความลำบาก เพราะว่ากลัวลูกลำบาก ก็จะสปอย ก็จะซัพพอร์ตเข้าไป เข้าไป จนตอนนี้เขา 30 แล้ว เขายังทำอะไรไม่เป็นเลยนะคะ มันเป็นความผิดของเรา แต่ถามว่าสามีป้าแก้วเขาว่าอะไรไหม บางครั้งเขาก็ติง เขาก็ว่าอยู่นะคะ ไม่ใช่เขาไม่ว่า แต่เราก็ไม่เคยไปบังคับนะว่ามึงต้องมารับผิดชอบลูกกูนะ ไม่เคยนะคะ แต่หลายคนนะคะ คุณจะต้องรับผิดชอบลูกฉัน ลูกฉัน ฉันมีลูกคนเดียว ฉันจะต้องอย่างนั้น จะต้องอย่างนี้ คุณต้องทำอย่างนั้น คุณจะต้องทำอย่างนี้ ซึ่งบางครั้งป้าแก้วเคยพูดกับสามีนะคะว่า เฮ้ยคุณ ลูกฉัน เขามีฉันเป็นที่พึ่งคนเดียว เวลาเขาลำบาก ฉันจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือนะคะ ช่วยเหลือตามกำลังที่จะทำได้นะคะ คุณพอที่จะช่วยเหลือฉันตรงนี้ได้ไหม เขาก็รับปากนะคะ แต่ไม่ทุกครั้งนะคะ ต้องดูความจำเป็นด้วย ซึ่งถามว่าเราบังคับเขาไหม เราก็ไม่ได้บังคับนะคะ มันเป็นความเต็มใจของเขาเองเนาะ อันนี้ป้าแก้วก็มาอธิบายคร่าวๆในมุมมองของตัวป้าแก้วเองนะคะ ไม่ใช่ในมุมมองทั่วไปนะคะ ในมุมมองเฉพาะของตัวป้าแก้วเองนะคะ